กับหูฟังไม่ใช่ครับ วันนี้เราจะมาพบกับเรื่องราวของตัวตึงบ้านฉาง โดย
ต้องทำยังไงต้องทำยังไงอ่ะ พูด
<laughs> ตัวตึงบ้านฉางคืออะไร
พูดว่าอะไร รู้จักคืออะไรวะโรงแรม SK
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 อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ รู้ไหม
ระยอง
ระยองทำไมก็ถึงตัวตึงครับ
หรือเปล่า เพราะว่าแอดมินปั่นมากแล้วก็คอมเมนต์ปั่นมาก
ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วไงต่อ
ต้องไปติดตาม
ใช่ไหม
ใช่
ดูเรื่องไหมครับ
ไม่รู้เรื่อง
อ้าวแล้วมาทำคลิปได้ไง
ผม นี่แหละก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นี่
เขาแยกเกรดรถนี่
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังจริงๆอ่ะเขาโด่งดังเรื่องแอดมินที่ตอบกวนบาทา
อ่าฮะ
แต่ว่าหลายคนอ่ะบอกว่าเฮ้ยที่ระยองอ่ะมีโรงแรมนี้จริงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าแอดมินทำอย่างเงี้ยมันบางคนก็มองให้ความเชื่อถือแต่มันกลายเป็นโดนใจชาวเน็ตนะชาวเน็ตนี่คือใครครับ
ชาวเน็ตคือคนทั่วไปที่เล่นโซเชียลนี่แหละค่ะแต่ว่ามันถูกใจชาวเน็ตก็เพราะว่ามันเป็นการตลาดรูปแบบใหม่
มี ชาวเน็ตนี่เหมือนกับพวกชาวนาชาวไร่อะไรอย่างเงี้ยไหม
ด้วยเหมือนกัน ชาวนาชาวไร่ชาวออฟฟิศก็เป็นชาวเน็ต
เหรอ ต่อตัวตึง แล้วไอ้โพสต์เนี้ยมันแชร์เยอะพี่ปุ๋ย
ครับผม
เพราะว่าเขาอ่ะโดนใจชาวเน็ตเรื่องที่จอดรถเนี่ยเขาบอกว่าซุปเปอร์คาร์จอดแถว A ติดกับโรงแรม
อ่าฮะ
ก็คือให้จอดที่ VIP เลย
มีลำดับชั้นเหรอเนี่ย
ถ้ารถทั่วไปแล้วก็โตโยต้ายาริสวีออส
อ่าฮะ
ซิตี้จอดแถว BD ก็คือถัดมา
อ่าอ่า
ส่วน MG หรือกระบะแต่งซิ่งเนี่ยให้ไปจอดถนนฝั่งตรงข้าม นอกโรงแรมไปเลย
อย่างนี้เดี๋ยวมีดราม่าต่อหรือเปล่า
ก็ มันเป็นการแบบเหยียดเหยียดกับเกรียนๆอ่ะเพราะ
อ๋อ
MG เขาก็แซวกันนะพวกกระบะแต่งซิ่งก็ ในที่เราเคยเห็นก็คือชอบขับแบบกวนอ่ะ
ครับ
ก็เหมือนการแซว
อ่าฮะ
นี่ Fortuner
เกรดรถหรือเกรดคน
Fortuner ให้ไปจอดเฉพาะที่จอด Fortuner ในซอย18ไม่ให้จอดรวมยี่ห้ออื่นจะได้ไม่สร้างปัญหา เพราะ Fortuner เนี่ยเขาโด่งดังเรื่องคุกเขาเชื่อว่ารถทรงพลังคุกกี้ มันก็
ยังไงครับ
มันในโลกของโซเชียลเนี่ย
ครับ
มันจะมีพวกคลิปเหตุการณ์พวกรถอุบัติเหตุรถซิ่งรถขับไม่ดีบนถนนเนี่ย Fortune เนี่ยหรือ Fortuner เนี่ยเขาเรียกว่า
Fortuner
Fortune Cookie
อ๋อ BNK
เขา จะเรียกว่า Fortune Cookie ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องของการขับขี่ที่ ไร้เขาเรียกว่าไร้วัฒนธรรม
ครับ
ขับขี่แบบ ซิ่งเนี่ยพี่
โอเค
กินอะไร
ตัวตึงบ้านฉางคืออะไร
ตัวตึงบ้านฉางอ๋ออีโรงแรมนี่แน่เลยเนี่ยที่มันจะมีสี่ section ใช่ไหมที่แบ่ง
อืม
เบนซ์ไอ้เหี้ยลืมอ่ะใช่
อืม
เออพี่ต้องไปเบอร์หมดเลยเนี่ย
ซูมอะไรขนาดนั้นซุปเปอร์คาร์แถวแถวหนึ่ง
โอเค
เป็นอย่างนี้ครับพี่
โอเคได้รู้จักตัวตึงบ้านฉางเรียบร้อย
มันเกิดมาจากโรงแรม SKK บ้านฉางระยองนะฮะ ก็นี่แหละครับมันไร้สาระ
ไม่ไร้สาระ
เป็นเรื่อง
รู้ไหมคะว่า
<laughs>
<laughs> ตัวตึงบ้านฉางคืออะไรให้ก้อยพูด
รู้แล้วใช่ไหม
มีตัวตึงบางนาบ้างไหม
มีแต่หูตึงอ่ะ
ทุกอย่างตึงไปหมดเลยการเงินก็ตึงช่วงเนี้ยเพิ่งต้นเดือนเอง
ปิด
ฝากกดไลค์หน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะคะ
แชร์กดไลค์
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง